สวัสดีค่ะ
ค่ะแม่
อ่ากับเบบี้เกนนะคะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่กับเบบี้เกนเช่นเคย
อ่าตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
นี่อีกประมาณ 9 วันจะครบ 6 เดือนค่ะ
โอ้ แสดงว่าใกล้หกเดือนกันไปทุกที
ใช่แล้ว
วันนี้เดี๋ยวจะมาดูพัฒนาการของเบบี้เกนกัน
ต้องค่ะ
ว่าคืบคลานนะ รวมถึงนั่งด้วยนะ เป็นยังไงบ้าง อ่ะ เดี๋ยวไปดูคลิปคลานก่อน
เบบี้เกน เบบี้เกน
จ้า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 
มานี่มา เอา
โอ้ยกายกรรมเหรอเอาเอาขึ้นไม่ได้อีก
มานี่มานี่
โอ้
มานี่มาอะไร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 เฮ้ยเอากระดกตูดกระดกตูดกระดึบกระดึบกระดึบเร็วเอาชอบกระงับผ้าอีก มันเคี้ยวอะไรครับ เอาอ่ะทิ้งตัว
โอ้
เอา
ตีลังกาอ๋อ
กระดึบกระดึบมาแล้วกระดึบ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 อ่ะหัวมันหนักใช่ไหมครับลูกหัวมันหนักใช่ไหม
อ่ะ
โอ้เซ็กซี่เห็นร่องอกด้วยนะ
มาเร็วๆมาเร็วๆ มาเร็วๆมาเร็วๆมาเร็วๆ
มา มา
มาเร็วๆมาเร็วๆชิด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 เร็ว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 
มาเร็ว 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 เร็ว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 รออยู่ รออยู่
อืมอืมอืมถึงไหม
สุดมือแล้วอ่ะ
ขยับอีกทีขยับอีกที
อ้าว
จะมีโวยวาย
ถ้ากระลอกบินแล้ว อ้าวอาจ๋ามาเร็วๆ อีกนิดเดียวถึงแล้วครับเออ อมเบาะเลย
มาเร็วๆมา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 อย่าลอกบินทำไมขยับมาเถิบมากระเถิบมากระเถิบมาเฮ้ย
ลมเสีย ลมเสีย อ้าว ถอยหลัง
เอา
ถอยหลังทำไมอ่ะ
เอาทำไม
มาเร็ว มาเร็วป๊าป๊าเปลี่ยนของเล่นป๊าป๊าเปลี่ยนของเล่น เอารีโมทนะ รีโมทชอบมาก อุ้ย อุ้ย ดูนะเออดูดู
โอ้
นี่ละโอ้โห
โอ้ โห
สุดยอดเลยครับ ถึงแล้ว เอาไหนดี เอาไหนดีสามตัว
เอาที่ได้ก่อนแล้วกัน <laughs> ใกล้ๆก่อนแล้วกัน
หมดแรงแล้ว
เออ เออเออเออดูถูเลย ดูถูเลย เออ ดูถูเลย
ดูเลย
ดูถูเลย
อ้าว
อืม
เรียบร้อย อืม
เก่งนะเนี่ย
อืม
เก่งแข็งแรง
ตอนนี้อายุแบบว่า
กล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อ
อีก
เนี่ย ไอ้ตรงกล้ามเนื้อมัดใหญ่ตรงเนี้ยนะกับกล้ามเนื้อหลังแข็งแรงขึ้นเยอะ
แขน ใช่ ค่ะ ตอนนี้
อ่ะเดี๋ยวจะโชว์นั่งด้วยนะ จะโชว์นั่งด้วย
ใช่ค่ะ
เอาล่ะ ดูกันไปแล้ว
จะเห็นได้เลยนะคะ คานเนี่ยเขาก็เขาเรียกว่ากล้ามเนื้อหลังแข็งแรงมากขึ้นแขนด้วย
เริ่มแข็งแรง
เวลาเขาจะไปข้างหน้าเขาก็แค่ยืดขาแล้วเขาก็
อ่า อ่า
กดแขน
เออเออบางทีตูดโด่งขึ้นมาด้วย
ใช้ใช้ลงน้ำหนักที่แขนแล้วก็ลากตัวมา
บางทีมีชันเข่าด้วยนะฮะเออ
กระดึบกระดึบเหมือนหนอน
อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวจะให้เบบี้เกนลองนั่งให้ดูเนาะ
นั่งเลย
นะยังอาจจะยังนั่งไม่แข็งมากนะ แต่ว่าตอนนี้ก็นั่งได้นานขึ้นแล้ว
อ้าวจับตุ๊กตาด้วย
อ่ะ โอเค อ่ะ นี่หมาม้าไม่ได้จับเลยนะ นะ โอ้นี่นั่งได้
บอกอันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่ามันมันค่อนข้าง safe มันเกาะของคอนโดนะคะมันข้อกันแค่คือไข่ตกไม่แตก
เออ มันอ่ามันไม่ไม่แข็งไม่แข็งอะฮะ
เพราะฉะนั้นน้องล้มน้องอะไรก็จะไม่เจ็บ
อืม อ่า อ่านั่งดีๆ เอาใหม่โชว์ใหม่
เอามือเท้าอ่ะอ่า
อ่า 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 อันนี้ยังไม่เก่งมาก
เอาใหม่เอาใหม่
อ่ะ อ่าเดี๋ยว
ใช่ค่ะ คือเขานั่งได้ประมาณหน่อยๆ
มาลุ้นกัน
คือแรก ๆ เนี่ย หลังเขายังนั่งได้ไม่ตรงก็จะใช้มือ
อ่าอ่าปล่อยมือปล่อยมือ ปล่อยมือ อ่าอ่าตอนนี้ใช้มือ มือประคอง อันนี้มีจับไหมฮะ นี่ไม่มีจับเลยนะ
no ค่ะแค่อยู่ห่างประมาณคืบหนึ่งเลย
โอ้ เอาว่าตอนนี้ประมาณเจ็ดวิแปดวิแล้ว
ตกใจ
หมามาอย่าร้องสิเนาะหมามาอย่าร้องสิ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เออนั่ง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 เก่งมาก เก่งมาก อืม เก่งมาก ต้องใช้มือประคอง
เก่งมากเก่งมากแล้ว
อ่า
น้องกายต้องอย่าหัน
น้องกายมา
ให้
มาตรงนี้ มาล่อน้องตรงนี้ เออ มาล่อน้องตรงนี้ เออ อ่าอ่า <laughs> ก็ยังไม่แข็งดีเอางั้นเถอะ ยังนั่งไม่ค่อยได้ น่าจะประมาณสิบวิ แต่เคย เคยแบบที่ยังไม่ได้อัดนะ เออ ประมาณ เฮ้ย ไม่ถึงเจ็ดนาทีหรอก ก็เป็น เป็นระดับนาทีแล้วกันไม่ไม่นานมาก
คือต้องบอกว่าต้องให้เขาพุ่งความสนใจไปทางข้างหน้าถ้าเมื่อไหร่ที่เขาหันขวาเนี่ย
นี่ อ่า balance จะเสียเลยนะ
จะเสียอะไรอย่าง
อืม อืม ยิ้ม คิดว่าเดือนหน้าน่าจะทำได้ เดือนนี้อาจจะเร็วไปนิดหนึ่ง เพราะว่าปกติอะนั่งแข็งๆก็ต้องหกเดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนนะ อันนี้เขาก็ประมาณใกล้ใกล้เตรียมเตรียมจะนั่งละ
เห็นไหมคะแล้วเขาลุกเมื่อกี้เห็นไหมเขาเซ
อืมอ่ามีเสียสมดุลยังยังประคองได้
เขาก็ยังเอามือ ประคองได้
นะเสียหลักนิดนึง โอ๊ยจะ อ่ะก็อัปเดตกันไปนะคะ ใครว่าน้องเกรนนะเบบี้เกรนน่ารักบ้างก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์กันด้วยนะ อ่ะวันนี้ bye bye ก่อนครับ bye bye ทำไรโจสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปของเราอยู่
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งกรุ้งกริ้ง
แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกริ้งเพื่อติดตามกันด้วยนะคะ เอา bye bye ค่ะ
บ๊ายบาย